ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับคนรักอิสระช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาพูดมาคุยกันถึงการให้อาหารหมูแล้วก็ วิธีดูแลหมูเล็กๆในระยะแรกเริ่มนะครับเป็นการตอบปัญหาของท่านบาง ท่าน เอฟ ซี บางท่านนะครับที่สอบถามมา เกี่ยวกับการดูแลหมูในช่วงที่เพิ่งหย่านมนะครับมันมีอาการที่เป็นไข้ ไอ หรือจามบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็วิธีที่จะทำยังไงให้มัน หายก็ใจเย็นๆนะครับ เริ่มใหม่ๆเนี่ย มันก็ต้อง มีการใช้ยาปฏิชีวนะบ้างนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเราใครเรามันนะครับมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมันต้องเจอกันนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับฟังและก็รับชม สำหรับวันนี้ นะครับเอาประเด็นแรกก่อนเลย การให้อาหารหมูการดูแลหมูในหน้านี้นะครับ ช่วงนี้ราคาก็กำลังจะกระเตื้องนะครับ ราคาก็กระเตื้องขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงที่ หมู ในตลาดก็ กำลังจะลงตัว นะครับ ก็หลายท่านก็เจ็ดสิบบวกกัน ครับแต่ก็ยังมีบางโซนบางที่ก็ยังห้าสิบหกสิบอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะ วันสองวันนี้ผมได้เดินทางออกนอกพื้นที่ ถามแถวพื้นที่ที่ผมไป ก็ยังได้หกสิบกันอยู่แล้วก็เจ๊งกันไปก็มีเยอะแยะนะครับ สู้ๆนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหมู อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย ถ้าไม่ไหวก็หยุดก่อนนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ให้อาหารครับ การให้อาหารนี่ก็สำคัญนะครับจำเป็น มันมีเทคนิคอยู่ว่าอย่าให้หมูอด อย่าให้หมูป่วย ยังไงก็โตนะครับ ก็คือเทคนิคของผมผมจะให้ แบบเป็นเวลานะครับ ก็คือเหมาะมากเลยสำหรับคนที่มีเวลานะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุอย่างเราเราท่านอย่างผมเนี่ยนะฮะไม่ได้ไปไหน ไม่มีความรับผิดชอบทางอื่นก็อยู่เฝ้าแต่คอกหมูก็ให้เป็นเวลาไปเสียเลยวันละสามหนนะครับซึ่งมันก็ อาจจะไม่เหมือนใครนะครับคือให้เช้าให้เย็นครับ ข้อดีของการให้เป็นเวลาเนี่ย ถึงเวลาเขาจะมาเนี่ยนะครับเขาจะกินเก่ง ก็เป็นการป้องกันการเบื่ออาหาร ป้องกันการ ไม่ค่อยบริโภคนะครับ แต่ก็ต้องรู้ปริมาณนะครับเราก็ต้องรู้ปริมาณว่าหมู รุ่นนี้เขาจะ ความต้องการของเขาจะอยู่ประมาณสองกิโลกว่าถึงสามกิโลนะครับต่อตัวต่อวัน แต่ก็ต้องเจียดให้ได้นะครับ บางท่านบอกว่าการให้อาหารเป็นเวลาไม่ใช่เป็นการประหยัด การให้อาหารเป็นเวลากระตุ้นการบริโภคจริงครับ เป็นการกระตุ้นบริโภคจริงๆกินไม่เหลือนะฮะกินไม่เหลือ มันประหยัดตรงที่มันไม่เหลือมันไม่คาบทิ้งนี่แหละครับถ้าให้ไว้เต็มเลยเนี่ย ท่านจะสังเกตเลย พอมันเริ่มอิ่มแล้วก็จะคาบไปทิ้งเรี่ยราดในพื้นนะครับ ทำความสะอาดยากด้วย นี้ผมก็จะให้ตอนเช้าตื่นเช้ามาผมก็จะให้เลย ให้เช้าๆแล้วก็นู่นแล้วเที่ยงอีกให้อีกทีนึง เป็นการบริหารจัดการนะครับ หมูเวลาบริโภคอาหารเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้มันหิวหน่อยนะครับ ให้เขาอดนิดๆเดี๋ยวไปให้เนี่ยเขาจะรีบกินนะครับ เขาจะรีบกิน ไม่มีตัวไหนที่จะไม่ลุกมากินนะครับแล้วก็สังเกตง่ายด้วยถ้าตัวไหนไม่ลุกมากินก็แสดงว่าเออมีอาการ ผิดปกติแล้ว เราก็จะได้มีเวลาไปตรวจสอบดูนะครับว่าเป็นไข้หรือเป็นอะไรเปล่า ถ้าเป็นไข้แล้วก็ต้อง รีบรักษานะครับ แต่วิธีการสำรวจวิธีการตรวจสอบก็ใช้แบบโบราณโบราณนะครับ นอกจากจะสังเกตแล้วก็ไปจับดูที่หูแต่หูเย็นก็แสดงว่าเป็นไข้แน่ๆนะครับ ต้องมีอาการผิดปกติก็ยังใช้ได้ผลนะครับ แบบวิธีแบบโบราณ หรือแม้จะไปจับดูที่ปากเขา นะครับที่จมูกเขาถ้าแห้งๆเนี่ยก็ เป็นหวัดแน่ๆนะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่มี เอฟ ซี ท่านถามมา ว่าหมูหย่านมได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มักจะไอจะจาม อันนี้มันก็เกิดจากหลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เกิดความเครียดนะครับ พักผ่อนไม่เต็มที่เพราะว่าก็เหมือนคนนี่แหละครับเด็กๆห่างจากพ่อจากแม่เนี่ยก็ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เป็นธรรมดาหมูก็เช่นเดียวกันครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะขำไม่ใช่เรื่องที่ควรจะตลกนะครับมันเป็นเรื่องจริง เพราะเขาก็มีชีวิตเขาก็มีความผูกพัน ดังนั้นแล้วเราก็จะต้องให้ยานะครับให้ยาคลายเครียดก็ได้นะครับให้ยา ก็มี ตัวยาอยู่นะครับแต่ผมก็จะไม่เอ่ยถึงชื่อยานะครับถ้าอยากทราบก็ ถ้าไม่มีอาการอย่างว่าก็สอบถามเข้ามานะครับใต้คอมเมนต์ ผมก็จะตอบให้นะครับ นั่นคือการวิธีการดูแลรักษานะครับ การให้ยาก็จะต้องตามให้ครบนะครับ แล้วก็ให้ทุกตัวด้วยไม่ใช่ว่าให้ตัวหนึ่งตัวที่เป็น เพราะว่าการให้ตัวที่เป็นตัวเดียว ไม่ทั้งคอกเนี่ยมันก็อาจจะลุกลามไปติดตัวอื่นได้ตัวที่อ่อนแอก็อาจจะติดเพิ่มครับ ดังนั้นถ้าเราจะให้ยาอะไรก็ตามเราต้องปลูพรมครับปลูพรมก็หมายถึงว่าคอกนี้มีอยู่สิบตัวก็ปลูพรมไปเลยทั้งสิบตัว ครับแล้วก็หลักการให้ยาเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น คือบางท่านเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับหมูเล็กๆเนี่ย หมูเล็กๆเขาท้องเสียเขาขี้เนี่ยบางท่านก็อาจจะให้ตัวเดียวตัวที่มันขี้และตัวอื่นนะครับ พอให้ตัวนี้เสร็จตัวนั้นเป็น นี่คือหลักของการให้แบบที่ มักง่ายไปหน่อย สำหรับพ่อผมเราผมเนี่ยถ้าเกิดว่าชุดไหนมันเป็นนี่ปุ๊บเนี่ยผมจะให้โดยวิธีปูปูพรม คือมีสิบตัวก็ให้ทั้งสิบตัว ก็เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ เสริม นั่นก็คือหลักการง่ายๆนะครับในการ เลี้ยงหมู นะครับ ข้อสำคัญในการเลี้ยงหมูนะครับ มันสำคัญอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ การบริหารจัดการ การเอาใจใส่ในการดูแลรักษา จึงจะได้ผลครับ ถ้าคิดที่จะเลี้ยงแล้วก็ต้องทำใจนะครับ ก็คงจะจบประเด็นนะครับสำหรับ คำถามแล้วก็วิธีการให้อาหารหมูมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าอยากจะทราบมากกว่านี้ก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับเพราะว่าผมก็ทำมาหลายคลิปแล้ว แต่นี้คลิปนี้ก็มาทำเป็นตอบปัญหาไปกันแล้วกัน เพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านถามมานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชม เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ก็จะดีนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ๆก็อยากจะทราบเรื่องของหมูหมูก็กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในโอกาสต่อไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ